สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ก้าวหน้าในกิจการและการเงินนะครับ ก็สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูกัน เช่นเคยนะครับ <laughs> หลายท่านก็บอกว่าเซลล์อ้วนไปไหนมาเมื่อวานไม่เห็นอัพคลิป <laughs> เมื่อวานเซลล์อ้วนไปทำบุญนะครับไปทำบุญนะครับวันอาทิตย์นะครับ ปิดร้านเกือบทั้งวันเลยนะครับ ไปทำโรงทานที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับ ก็ เอาหน่อไม้นะครับ เอาส้มตำนะครับเอาข้าวไปผัดนะครับ ทำบุญนะครับ ก็ ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้ง ญาติคนป่วยนะครับ ก็ มาเอาหน่อไม้นะครับ แล้วก็ <laughs> อาหารนะครับ สนุกมากนะครับ ก็ถือว่าอิ่มบุญนะครับ อิ่มบุญมากๆเลยนะครับ หน่อไม้เสี่ยอ้วนเตรียมไปประมาณเกือบ 20 ถุงปุ๋ยนะครับ ก็เอามาจากป่านะครับ <laughs> ประมาณสักสองเขาเรียกว่า2ภูเขาเลยนะครับ ก็รวบรวมพรรคพวกนะครับกัลยาณมิตรนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไป เก็บหน่อไม้แล้วเอามาต้มนะครับไปทำแกงหน่อไม้นะครับทำอาหารนะครับทำข้าวผัดทำอาหารต่างๆ เลี้ยง เขาเรียกว่าญาติคนป่วยเนาะคนที่เขามา อยากกินนะครับ <laughs> แล้วก็แจกนะครับ ใครอยากได้ไปบ้านแล้วก็แจกนะครับ ก็20ไม่ใช่โทษทีนะครับ10 ถุงปุ๋ย <laughs> ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ต้มให้เรียบร้อยนะครับ ก็แจกจ่ายไปก็อิ่มบุญนะครับ ก็ ถือว่ามีความสุขนะครับ ก็มีกำลังทำงานกันต่อไปนะครับ <laughs> ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากทำงานเหนื่อยมาหลายวันเราก็ไปทำบุญมั่งนะครับ ก็เป็น ช่วงเวลาพิเศษของเซลล์อ้วน <laughs> เมื่อวานนี้ ถือว่าดีใจนะครับที่ได้ไปทำบุญนะครับ ก็ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าต่อดีกว่า <laughs> ทำมาหากินทำงานกันดีกว่านะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เซลล์อ้วนจัดโปรหน้าฝนนะครับFC ลูกค้าอยากได้นะครับ ช่วงนี้เป็นสินค้าราคาพิเศษทุกคันนะครับ ยันมา51แรงนะครับ 330,000 บาท 350,000 360,000 390,000นะครับ มีให้เลือกประมาณ 25 คัน 300,000 XX ทุกคันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับ แจ้งมานะครับ มีคันที่ถูกมากๆ มีคันที่คิดราคาพิเศษให้นะครับ ก็แจ้งมานะครับ เสี่ยอ้วนคิดราคาพิเศษให้นะครับ 300,000 XX หรือไม่ก็39 แรงคันงามอ่ะ FC บอกว่ารีวิวให้หน่อย 39 แรงนะครับ 295,000 บาทนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีนะครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ เนื้อตัวถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ300,000ต้นๆนะครับ300,000ต้นๆนะเออโทษที295,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับ ผ่อนได้ 3 ปีนะครับ หรือไม่ก็เลือกYM 357A YM 357A เสี่ยอ้วนมีอยู่ 2 คันนะครับ มีอยู่ 2 คันนะครับ 460,000 บาทคันนี้นะครับ และอีกคันนะครับ495,000 บาทนะครับ คันขวาก็สวยนะครับ คันซ้ายก็สวยนะครับ คันซ้ายนะครับ2,000 ชั่วโมงงาน คันขวา1,600 ชั่วโมงงานนะครับ ก็ ผ่อนได้ 6 ปีเลยนะครับสำหรับคันขวานะครับ คันซ้ายผ่อนได้ 4 ปีนะครับ สภาพดีทั้งคู่นะครับ ใครอยากได้ใครสนใจก็เข้ามาเลือกกันนะครับ เสี่ยอ้วนอัปเดตให้FC ได้ดูนะครับ เป็นช่วง ประมาณวันที่ 12 เสี่ยอ้วนจะติดต่อไม่ได้นะครับ เสี่ยอ้วนจะใครที่สนใจ ถามเรื่องสินค้าทักไลน์ไว้นะครับ เสี่ยอ้วนจะไปต่างประเทศนะครับ ทักไลน์ไปเสี่ยอ้วนไปต่างประเทศครับ ไปต่างประเทศประมาณ5วันนะครับ โทรไม่ติดโทรไม่รับสายนะครับ ทักไลน์ไว้ฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวเสี่ยอ้วนกลับจากต่างประเทศเสี่ยอ้วนจะโทรหานะครับ จอห์นเดียร์5065 E E <laughs> ดังมากเลย E นะครับ มี 1 คันนะครับ 495,000 บาทนะครับ เป็นตัว E นะครับ 5065E นะครับ ใครหาอยู่ใครอยากได้นะครับ คันนี้เสี่ยอ้วน คิดราคาพิเศษให้นะครับ495,000 บาทนะครับ เสี่ยอ้วนได้ไปเก็บงานตรวจเช็คสภาพรวมๆไว้ให้นะครับ ใกล้ถึงหน้าอ้อยแล้วเสี่ยอ้วนหวังว่าจะได้ขาย <laughs> 5 MU 57นะครับ MU 57นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นเงินผ่อนนะครับ นัดเสี่ยอ้วนไว้ เสี่ยอ้วนน่าจะกลับจากต่างประเทศนะครับ ก็เข้ามาดูรถได้นะครับ MU 57น่าจะเข้ามาหลายคันอยู่นะครับตอนนี้เหลือ 1 คันเป็นเงินสดราคาพิเศษนะครับ 590,000 บาทนะครับ สำหรับ FC ที่อยากผ่อนนะครับ รอรถเข้ามาใหม่หรือ FC ที่อยากได้รถสวยๆก็รอรถเข้ามาใหม่นะครับ M6240 ครับ มี 1 คันนะครับ 750,000 บาทนะครับMU 49 MU 49เสี่ยอ้วนมีอยู่ 5 คันนะครับ 5 คันนะครับ 480,000 550,000แล้วก็ 500,000 580,000นะครับ มีอยู่ 5 คันนะครับ ก็มีผ่อนได้ 1 คันนะครับ 580,000นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับL5018 นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับ ใครที่หาอยู่ใครที่อยากได้ราคาพิเศษ เสี่ยอ้วนปรับลดราคาให้ FC เงินสดกันอยู่ที่490,000 500,000ต้นๆนะครับ ปรับลดให้เลยนะครับ ปรับลดให้เลยนะครับ 490,000 500,000ต้นๆนะครับ มีให้เลือกอยู่หลายคันอยู่นะครับ ก็ถือว่าประมาณเกือบ 20 คันนะครับ แล้วก็ นิวฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์ TT 3.40 นะครับ ตัวนี้ปี 64 ชั่วโมง 600 กว่าเองนะครับ 460,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่ใครอยากได้ก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ รถคีบอ้อยเหลือ 1 คันนะครับ 600,000 บาทนะครับ ใครที่อยากได้ไปคีบอ้อยนะครับ ใกล้ถึงตุลาแล้วนะครับ มาวางแผนมา จับจองได้เลยนะครับ ราคาที่ 600,000 บาทถ้วนดาวที่ 50,000 บาทนะครับ72 แรง ก็เป็นเงินสดราคาพิเศษนะครับ ก็ ส่วน L4018 นะครับ มีทั้งแบบเงินผ่อนเงินสดราคาพิเศษให้นะครับ เยอะเลยนะครับ ประมาณเนี่ยนะ 44 16 16 คันนะครับ มีทั้งราคาประหยัดเลยนะครับ 330,000 บาทนะครับ แล้วก็ 400,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆ 300,000 ปลายๆ มีทุกอย่างนะครับ ลูกค้าอยากได้ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยครับ วันนี้ก็อัปเดตคลิปประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ติดต่อเสี่ยอ้วนไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับในคลิปหน้านะครับมีน้องเซลมี คนที่ ทีมงานนะครับเฝ้าร้านอยู่นะครับ เข้ามาดูรถได้เหมือนเดิมนะครับ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 นะครับ เสี่ยอ้วนกับอาซอนะครับ เบอร์ที่ติดต่อประจำจะไปที่ต่างประเทศ <laughs> พาอาซอไปเที่ยวนะครับ ก็วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปนะครับ รวยรวยเฮงๆ ไปด้วยกันนะครับ วันที่ 9 นะครับ ให้ก้าวหน้าในการที่การงานวันที่ 9 <laughs> ให้เงินก้าวหน้าไปข้างหน้า ให้มีเงินมีทองเยอะๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ